สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้แอดมินก็ยังคงมีเรื่องราวดีต่อใจ มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ เก็บตกบรรยากาศที่สาวไทยของเราหลังจากรับเหรียญทองแดงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ต้องขอบคุณเจ้าของภาพด้วยครับ รวมทั้งการเผยแพร่ข่าวจากคุณตองดิดด้วยครับ คลิปที่แล้วแอดมินก็เคยทำคลิปแฟนคลับชาวจีน สตาฟชาวจีนที่อยู่ในสนาม เขาเป็น เอฟ ซี ของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีได้เข้ามาขอกอดกับบุ๋มบิ๋ม เมื่อได้กอดกับบุ๋มบิ๋มเขาถึงร้องไห้เลยครับ น่ารักมากๆเลย เขาก็ดูปลื้มใจสุดๆ เป็นอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นคนเดียวกันครับ ภาพนี้เขาน่ารักมากๆเลย มีการเขียนการ์ดน่าจะเป็นการเผยความในใจถึงบุ๋มบิ๋มหรือว่าการให้กำลังใจต่างๆ เขียนด้วยลายมือของตัวเองเขียนมาเต็มแผ่นเลยครับ มอบให้ชัชชุอรโมกศรีแล้วก็ได้ร่วมเฟรมเซลฟี่ถ่ายภาพร่วมกัน นี่แหละครับเห็นได้ชัดเลยว่าสาวไทยของเรามีแฟนคลับไม่ใช่แค่คนไทยครับ แต่มีแฟนๆอยู่ทั่วทุกมุมโลกจริงๆ ไปที่จีนไปถึงสนามที่จีน แฟนๆก็ไม่พลาดนะครับ ที่จะได้มาเจอกับขวัญใจของเขา ก็ต้องดีใจกับแฟนๆชาวจีนท่านนี้ด้วยครับ คงปลื้มแบบสุดๆเป็นอย่างแน่นอนเลย ถึงได้ร้องไห้ออกมาด้วยเมื่อได้กอดกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีน่ารักครับ